โอ้ไม่รู้จะเอาไว้ทำไม
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้
ทุบป้าย
ทุบทำไม
โอ้เฮียจะเอาไว้ทำไม เอาไว้ก็ไม่ได้ขายเฮียจะเอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาไม่ได้ขายเลยมันไม่เก็บดีๆจะทุบทำไม
มันก็ต้องเอามาทุบเลยแล้วคนอื่นเข้ามาก็หาว่าเฮียขายอยู่เฮียไม่ขายเฮียเอาไว้ทำไมเปิดไว้ก็เจ๊ง เดือดร้อนผมไม่นอนเฝ้านี่
เอาแหละ ของดีๆก็ทุบไปมั่วไหม
โว้ย
ทุบมันคืนดูเอาค้อนทุบมันคืนดูมาทุบเลยเอาจับค้อนทุบมันดู
ไม่ได้
โอ้
ว่ามันทุบเป็นแต่สารมันทุบหอดป้ายร้านเพิ่น
งานทุบขอให้บอก เฮียเอาไว้เฮียก็ไม่ได้ขายเสียไว้เฮ็ดหยัง
อีเป็นตะเลี่ยงวะซิปหายหมดอยู่กับไผ่ทุบผู้นั้นผู้นี้หมดไอ้ก็ทุบของเสียหายทุกอย่าง
ผมหวังดีนะนี่ครับ
หวังดีทำไมไม่เก็บไว้ดีๆทำไมถอดออกหายไม่ได้ก็เก็บไว้ถอดออกเก็บไว้ดี
ทุบก่อนก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บให้อยู่
เนี่ยเปิดโล่งกึ่ง เปิดโล่งกึ่งเลย
ลาออก
มักทุบไปเนี่ยเปิดโล่งกึ่ง
ลาออก
เล็กอย่างเดียว โอ้สวยดีวะ
เนี่ยเอาไว้ก็ไม่ได้ขายเนี่ยเฮียเนี่ยเดือดร้อนผมไม่นอนเฝ้าเนี่ยเห็นไหมนี่ คนอื่นก็เข้าใจว่าขายอยู่นี่ หวังดี สวยซะงั้น